สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมาพบมาบอกกันกันไปในช่วงแรกของมื้อวันที่ สิบห้า เดือนเมษายนนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ เน้นย้ำโค้งสุดท้ายค่ะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางจากแม่นางเลขสี่ตัวอมตะนะคะพี่น้องคะมื้อนี้แม่นางสรุปโค้งสุดท้ายให้ชุดบนชุดล่างให้นะคะไปพี่น้องคะแนวทางแรกนี้นะคะของแม่นางนะคะสิได้มาเป็นตัวใดไปพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะสวัสดีนะคะแม่นางค่ะ
จ้า
จ้า
สงกรานต์ก็อยู่บ้านแม่นี่ล่ะแม่เปิด
เออโอ้แม่เปิดเตี้ย
<laughs>
<laughs> นึกว่าเป็นพื้นเปิดจะดอกว่า
เออกับแม่บ่มีเวียกนะผู้เฒ่าก็อยู่จั่งซี้ล่ะลูก
เออจ้าจ้าเอาวันนี้โค้งสุดท้ายนะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ
ล่างล่างล่างบ่มีหลายตัวเด้อลูก
ได้ค่ะแม่คะ
เด่นสามสี่
เด่นสามสี่ค่ะ
กันสามแปด
อ่าเด่นสามสี่กัน
ล่องล่องล่องสามศูนย์ก่อนลูกล่องสามศูนย์
ล่องสามศูนย์ค่ะ
กันสามแปด
กันสามแปดค่ะ
จ้าเท่านี้ละ
อืมโอ้ลางหน่อยคูนะแม่เนาะ
อืมวันนี้ เออบนน่ะลูกหลาบนน่ะนั้นเลขเลขหลักร้อยนี่มีศูนย์ศูนย์หกแปดแหละแต่เดี๋ยวใส่เอาเด้อ
ลักร้อยศูนย์หกแปด
ศูนย์หกแปดวันนี้คันวิ่งอันคันวิ่งนั่นวิ่งวิ่งแปดล่องสามบนเด้อ
จ้า ค่ะ
วันนี้อัน วันนี้เรียกเรียกสองตัวมีมีหกสามกับแปดสามแค่นั้นล่ะ
อืมค่ะ
บน
จ้าหกสามแปดสาม
ล่าง แมนล่างสามสี่สามศูนย์สามแปด
ค่ะ
มันก็อันเดียวกันนั่นละหน่อยเออมันก็อันเดียวกัน
โอ้แคนแคน เออจ้าจ้าได้ แม่มีฝันบ่งวดมื้อนี้คะมีฝันบ่คะมีบ่
บ่ลูกหลานแม่แม่ฝันแม่ก็ฝันบ่นี่จักเทื่อ
อืมค่ะ
แม่แม่จะเอาเลขศูนย์นี่แหละลูก
เออได้เลยค่ะ
จ้าเป็นแนวทางเด้อลูกหลานเด้อ
จ้าแม่
จ้า
จ้า อันขอบคุณหลายๆได้แม่เด้อค่ะ
จ้า
จ้าคุณแม่สวัสดีมือวันสงกรานต์สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ
จ้า จ้า
จ้าสวัสดีค่ะ
จ้า
ค่ะ สรุปแนวทาง ท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางจากแม่นางนะคะเลขสี่ตัวอมตะพี่น้องคะมื้อนี้มาเน้นย้ำโค้งสุดท้ายเด้อเด้พี่น้องเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันที่สิบห้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เลยแม่นางเราก็เลยมาเน้นย้ำ นะคะอ่าในช่วงแรกนี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ มื้อนี้ในชุดนี้ก็มีครบนะคะทั้งบนทั้งล่างนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับชุดบนเข้ามาเบิ่งชุดบนก่อนเนาะพี่น้องเนาะบนนะคะหลักร้อยนะคะบนหลักร้อยมีศูนย์หกแปดนะคะพี่น้องคะบนหลักร้อยศูนย์หกแปด วิ่งบนนะคะแปดกับสามนะคะเน้นไปที่แปดนะคะพ่อพี่น้องคะบันนี้จับคู่บนค่ะหกสามแปดสามนะคะพี่น้องคะหกสามแปดสามล่างสามสี่สามแปดสามศูนย์นะคะพ่อพี่น้องคะเอาจังไดก็อย่าลืมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมด้วยพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับโค้งสุดท้ายแรงนี้นะคะแนวทางจากแม่นางเลขสี่ตัวอมตะ นะคะพี่น้องคะอย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่านะคะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ อ่าสำหรับแนวทางของแม่นางเลขสี่ตัวอมตะเนี่ยมื้อนี้แอดนำแนวทางของแม่นางว่างแนวทางเป็น งวดแรก นะคะแต่ว่าแอดก็ เคยโทรหาแม่นางนี่ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะพ่อพี่น้องคะโทรหาแม่นางแม่นางคือบ่แม่นโทรหาแม่นางแม่นางเราโทรกลับเออเราโทรมาหาเบิ่งแล้วรวยเนาะพ่อพี่น้องคะเพราะว่าเบิ่งแล้วรวยก็บ่รู้จักเบอร์เราเราก็โทรมาหาเบิ่งแล้วรวยตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะมื้อนี้แอดฮองก็สิได้นำแนวทางของแม่นางมาฝากพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้ออาจังไดก็พิจารณาเบิ่งนะคะแต่ว่าเลขสี่ตัวของเราเนี่ยสี่ตัวของเราสิมีสองสูตรเนาะพี่น้องเนาะคือจังคลิปแรกที่แม่นางเราให้มานะคะเป็นเลขสี่ตัวสองสูตร นะคะแล้วก็มาชนกันอยู่ที่แปดกับเก้า นะคะพ่อพี่น้องคะแต่ว่ามื้อนี้แม่นางมาสรุปให้แล้วก็จับคู่ให้สรุปอ่าโค้งสุดท้ายให้ทั้งชุดบนทั้งชุดล่างนะคะพ่อพี่น้องคะจังใดก็นำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ อันมื้อนี้ก็ยังเป็นอยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะเป็นมื้อที่สามเป็นมื้อที่สามเป็นมื้อสุดท้ายของเทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะจังใดก็ให้พ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมีความสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ไทยนะคะให้พ่อพี่น้องสุขุสุขคนมีความสุขเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็มื้ออื่นนี่ก็ขอให้รับโชคมีโชคสุขุสุขคน นะคะพ่อพี่น้องคะ อันแนวทางของแม่นางมื้อนี้ก็บ่มีอันใดหลายมีซ้ำนี้ นะคะมีซ้ำนี้เนาะแต่ว่าไอ้ก็สิเว้าคลิปนี้ให้เต็มแปดนาทีคือเก่านั่นล่ะพ่อแม่พี่น้องตามกฎกติกามารยาทของเพิ่นเนาะก็ต้องเว้าให้ครบแปดนาทีคือเก่านะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาอ่าทางบ้านพ่อแม่พี่น้อง เป็นยังไงแน่พ่อแม่พี่น้องภาพชัดบ่เสียงชัดบ่พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังคลิปนี้อ่าอยู่ทางจังหวัดใด คอมเมนต์เข้ามาบอกในเด้อพี่น้องเด้อภาพชัดเสียงชัดบ่ นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ พ่อแม่พี่น้องว่าโอ้เบิ่งแล้วรวยใส่เสื้อตัวนี้เสื้อสงกรานต์นี่งามเนาะพ่อแม่พี่น้องเมื่อวานแอดไปซื้อนี่นี่พี่น้องมันสิมีอันนี้เสื้อลายไทยว่าซั่นเพิ่นว่ามันเป็นผ้าอ่าเขาเจ้าว่าคนขายเนี่ยเพิ่นว่าเป็นผ้าไทยเป็นผ้าไทยแต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าสิมีผ้าจีนพร้อมเป็นผ้าของจีนนี่ล่ะเพิ่นก็เฮ็ดเป็นลายดอกลายหยังออกมาแต่ว่าผ้ามันสิเป็นมื่นๆหั้นนะพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่นี่ผ้าไทยผ้าลายไทยผ้าผ้าไทยเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะคนขายเพิ่นก็ว่าผ้าไทยแอดก็เลยเอาอันนี้ล่ะผ้าของไทยเนาะพี่น้องสนับสนุนสินค้าไทยแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มันก็งามผิดกันที่พ่อแม่พี่น้องคะของเพิ่นมันสิเป็นผ้ามื่นๆแล้วก็ตัวใหญ่ๆจังซี่นะพ่อแม่พี่น้องคะเป็นผ้าเป็นผ้ามื่นๆแต่ว่าอันนี้เป็นผ้าบ่มื่นด้านลายก็สีสันสีสันคักแน่แอดมัก <laughs> สีสันงามพอใส่แล้วอุ๊บตะแลนอยมันสิใส่สีส้มบ่คือซะนี่พี่น้องมาใส่นี่สีส้มเข้ากันกับดอกไม้อยู่ทางหลังเลยพ่อแม่พี่น้องคะ หาแนวเว้าซื่อๆดอกพ่อแม่พี่น้อง เออแต่ว่าเสื้อตัวนี้มันใส่แล้วมันก็งามอีหลีเดะพ่อแม่พี่น้องค่ะมันแจ่มอะนะพ่อแม่พี่น้องค่ะปกติแอดสิใส่แต่เสื้อขาวส่วนมาก สิใส่แต่เสื้อขาววันนี้ก็เลยมีเสื้อสีสันขึ้นมาเนี่ยเออก็ดูให้มีชีวิตชีวาขึ้นมาจักหน่อยหั้นนะพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องอืม เนี่ยจักหน่อยนี่ก็สิ ไปสรงน้ำไปสรงน้ำพระเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะอยู่ อยู่วัดอยู่ในหมู่บ้านแอดนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องอืม เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องคะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขสุขุสุขคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมื้อนี้ก็สมเป็นมื้อสงกรานต์อยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องคะเพราะว่าหยังว่าติพ่อแม่พี่น้อง ยามกลางเว็นนี่มื้อนี้ร้อนหมดมื้อแดดหมดมื้อที่พี่น้องคะแดดหมดมื้อแอดไปไหว้พระตอนเที่ยงแอดไปไหว้พระอยู่อ่าอยู่วัดนี่ล่ะใกล้ๆบ้านแอดนี่จักหน่อยนี่ห่างไปประมาณสิบกว่ากิโลนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องคะโอ้โห ถอดรองเท้านี่ ถอดรองเท้านี่ย่างย่างพื้นปูนเนาะปุ้ย แบบว่า คือจัง นั่นสิพองนี่ล่ะฝ่าฝ่าเท้านี่เนาะพ่อแม่พี่น้องคะมันสิพองมันร้อนแฮงนี่พ่อแม่พี่น้องคะตะเว็นซื่อหัวเลยแม่แอดไปตอนแอดไปเนาะพ่อแม่พี่น้องคะคนก็ไปหลายหลาย เพิ่นไปสรงน้ำพร้อม หั่นล่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอาพ่อแม่พี่น้องจังใดก็ให้มีความสุขเด้อในมื้อนี้นะคะแล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้อง อ่าน่าสิเดินทางกลับบ้านเอิ้นน่าสิเดินทางไปเฮ็ดงานน่าสิเป็น วันที่สิบเจ็ดหรือเปล่าพ่อแม่พี่น้องคะ งาน น่าสิเปิดวันที่ใดก็จำบ่ได้เนาะปกติเฮ็ดเฮ็ดงาน อ่าน่า หม้องเฮ็ดงานแอดน่าสิเปิดประมาณวันที่สิบแปด ก็จำบ่ได้พี่น้อง ออกมาจากเฮ็ดงานประจำนี่สี่ปีห้าปีแล้วเด้พ่อแม่พี่น้องคะก็เลยจำบ่ได้ เนาะจังใดก็ให้ปลอดภัยสุขุสุขคนแต่ว่าที่สำคัญมื้ออื่นนี่ให้มีโชคมีลาภสุขุสุขคนเด้อพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ ให้เฮงๆรวยๆปังๆนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาเว้ามาครบเวลาพอดี ครบเวลาพอดีเด้อพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมรับฟังตั้งแต่ต้นจนมาฮอดถึงอ่านาทีนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องบ่รำคาญนะคะ <laughs> พ่อแม่พี่น้องค่ะย่านย่านย่านพ่อแม่พี่น้องรำคาญนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาอ่ากสิมีประมาณนี้สำหรับแนวทางของแม่นางเลขอมตะนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแอดกสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ